เลขนานแล้ววะตู้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาลุ้นเลขน้ำกันบัดนี้
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ประหัดยังบ่ทันมาบ่
เบิ่งมวยเนี่ย
เลขที่ออก
มื้อนี้วันเสาร์เบิ่งมวย
วันอาทิตย์
สอง
สองหกหนึ่ง
หก หนึ่งสองหก
สองหกหนึ่งเลขหน้า
หนึ่งฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกสองหกหนึ่ง
รางวัลเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเนาะ ตรวจลอตเตอรี่เบิ่งกันนะ ทางนี้เนาะจังสิเห็น ทางคุณสะท้อนแสง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
ซื้อลอตเตอรี่บ่หลายปานใดมื้อนี้งวดนี้ สิบ่ถึง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
สี่สิบห้าสิบ ตัวใดก็สองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่งตัวใดกันค่ะ คุณผู้ชมสอง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
จะสองสามหก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่ห้าและหลักที่หก ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองค่ะ
สองหกหนึ่ง สองหกหนึ่ง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
สองหกหนึ่ง สองหกหนึ่ง สองห้อง บ่มีดอกตั้งหนึ่งหกสี่ บ่มี น่าจะไม่มีน่าจะไม่มี
ออกจั่งซี้ เลข ออกได้
รหัสมา สองหกหนึ่งข้างหน้าแล้ว
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
เลข
เลขท้ายบอก
เลขที่ออก
เลขหน้าสามตัว
สาม
สามแปดสี่
แปดสี่
แปดสี่
โอ้มีแต่สามสี่สาม
สามแปดสี่
สามแปดสี่
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสามแปดสี่
สามแปดสี่
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ
แต่แปดสี่สอง
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ
สามหนึ่งห้าใกล้เคียง
สี่พัน บาทค่ะ
ฮะ สามเท่าไหร่ตู้ สามแปดสี่บ่
อ่าสามแปดสี่
อันนี้แต่แปดสามสี่โอ้ย แปดสี่สอง โอ้ย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
สามศูนย์เก้าสามหนึ่งสองเอาสามแปดสี่สิใส่บ่มี ใกล้เคียง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
ไม่มีดอก สามแปดสี่ นี่จักใบงวดนี้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
สาม สี่ห้าหก
จะใช้อุปกรณ์ออก
สวัสดี
เจ็ด
รางวัลหลักที่
ครับผมสวัสดี
แปด
สองหลักที่
เอฟซีทางช่อง
เก้า
สี่และหลักที่
ครับผมเนาะ
สิบ
ห้า
นี่ครับผม
สิบเอ็ด
ออกรางวัล
พาเอฟซี
สิบ
เลขท้ายสาม
ทางช่องครับผม
สอง
ตัวครั้งที่หนึ่ง
สิบสาม
มาลุ้นครับผมอยู่ที่ร้านค้า
สิบสี่สิบห้า
หน้าบ้านครับผมเนาะ
สิบหก
พร้อม
ถ้า
สิบ
แล้วจะ
ชอบคลิป
เจ็ด
ออกรางวัลเลขท้าย
นี้ฝากกด
แปด
สามตัว
ติดตาม
สิบเก้า
ครั้งที่หนึ่ง
กดไลค์กดแชร์ครับผม
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยังแม่
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สาม
หนักเพิ่น จักใบแม่
กำลังนับอยู่
ห้าสามหก สามเจ็ดสามแปด สาม สามแปดสามเก้า
เก้าสี่สิบ
สี่สิบสี่เอ็ด สี่สองสี่สาม สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
ห้าสิบใบ
ประมาณห้าสิบใบห้าเอ็ดใบนี่ละ
ประมาณห้าสิบใบครับผมเนาะของแม่ครับ
รางวัลเลขท้ายสามตัว
งวดนี้ว่าแม่นหน่อย
เลข
ครั้งที่
ก็โง่
ท้ายสาม
หนึ่ง
เด้นี่
ตัวมาแล้วครับ
เลขที่ออก
อ้าวมา
เจ็ดแปดศูนย์
เจ็ด
แปดศูนย์
โอ้ยบ่มีดอก
เลขท้ายสามตัวเจ็ด
เจ็ด
บ่
แปด
แปดศูนย์ครับ
ได้มีซื้อแปดศูนย์นะมีแต่แปดสามในนี่นะ
ศูนย์ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกเจ็ด
แปดสามหลาย
เจ็ดแปดศูนย์
ศูนย์
สามแปดสามเก้าหลาย นี่ดอกน่าจะบ่มี
เลขหนาออกเป็นประตู
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประ
สองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่งสาม
จำหลักขึ้นมาใหม่
มี
ว่าจะใช้
แปดสี่
แต่สามแปด
อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด
สองหกหนึ่ง
ออกรางวัลเลข
สามแปด
สามแปดสี่
ท้ายสามตัวครั้งที่
สี่
เลขหนาครับผมเนาะ
สองซึ่งเป็นครั้ง
บ่ถือ
เลขท้ายครั้งแรกเจ็ดแปดศูนย์ครับ
สุดท้ายค่ะ
บ่ถือ
ครับผม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
เดือนสกาวไปข้างนอก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
หลักที่ห้าหลักที่สาม
สี่แปดศูนย์มาออกอยู่นี่เกินนี้
ทกสออกหาเก่าประตู
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
ก็
บ่ทันออก
สอง
ทกส
เขา
จะใช้อุปกรณ์
แม่
เขาขึ้นเงินล่ะ
ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สาม
ทกสนะ
อ๋อ
และหลักที่ห้า
ออกหนึ่งสองหาเก้าค่อยซื้อ
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
เออ
ออมสิน
หนึ่งสองหนึ่ง
เออว่ามันถูก
ล่างหาเก้าทกส
พอเปลี่ยนบอก
เอาแม่
หนึ่งสองหนึ่ง
ออมสินบ่บ่ออกเจ็ดหนึ่งบ่
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
บ่เขาขึ้นเงินให้แม่แล้ว
เอ้าคือขึ้นเงินทกสเอาออมสินน่ะ
มันบ่ออกงวดนี้บ่ออกเลย
แม่นบ่
แม่นอันนั้นปลอมอันนั้นปลอมซื่อๆบ่ม
เบิ่ง Google บ่แม่นเด้เบิ่ง Google มันมีบอกเด้บนสองแปดีศูนย์ล่างเจ็ดหนึ่งเด้อออมสินน่ะ
บ่มี บ่มีปลอมอืมเขาไปเบิ่งเว็บที่เขาออกรางวัลเขาบอก
แม่นบ่
ท่านเขาออก
แล้ว อย่าไปเชื่อคนออกตัวนั้นตัวนี้
ท่านเขาออกเขาจะมาคืนเงินให้เกียรติ
แม่นเขาคืนเงินให้แม่ล่ะ
แม่นบ่
มันบ่ออกอืม
เบิ่ง Google คือมีอยู่
โอ้ยอันเก่า
บ่แม่นเก่าดิแม่
มันปลอมกันมันลือกันแหม
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
ศูนย์หกหก
ศูนย์หก
โอ
หก้
ย
ศูนย์หก
มื้อเช้านี่ มื้อเช้าสิเอาอยู่หกหกบ่เอา
หก ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกศูนย์หก
ศูนย์หกหกครับผมเนาะ เลขท้ายสามตัวครับ
มันมีหกหกบอกผู้ใดบ่เอาแต่มันเป็นศูนย์บ่แตน
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบ
โอ้ยโทษถามแตน
ถ้าใครรู้ว่าออมสินครับผมออกตัวไหน
แล้วสองครั้งนะคะ ต่อไป
แตนมันเอาเจ้ามือมันเอาไว้หก
ช่วยคอมเมนต์ด้วยครับผมเนาะ
ตัวหนึ่งครั้ง
หกน่ะ
เพราะว่า
มีเงินรางวัล
มันสิถูกสามตัวบ่
ผมดูใน Google ครับผมเนาะออกสองแปดศูนย์ล่างเจ็ดหนึ่งแต่ว่า
มีแต่เก้าหก
แม่ซื้อไปแล้วเขาขึ้นมากครับผมเนาะออมสินครับ
เอ้า เลขสิบ่ติดหกบ่
นี่ครับ ถ้าใครรู้ว่าผลออมสินออกตัวไหนช่วย
จังว่า
เลขสิบ่ติดหกบ่
คอมเมนต์ด้วยครับผมเด้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
มีแต่เก้าเก้าอยู่นี่
เอาแม่มาแล้วแม่เลขท้ายสองตัวเหรอ
บ่
โอ้สิเป็นเงินติ
สิบ่ติดหกบ่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
เลขเหรอ
บ่ได้รุ่น
สี่
ท่านผู้ชมสิบ่ติด
น้ำหมู่ดอกประหัดเอ้
จะใช้
เลขหก
บ่ได้ซื้อเลขหลายตัวมา
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามและหลักที่สี่
หกเก้าบ่
มาแล้วครับผม
ออกรางวัลเลขท้ายสอง
เลขท้าย
ข้างนึงมัน
ตัว
สองตัวครับ
ออกตัวใดเกาะออกตัวใด
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ไหน
จักหกหกหลุด
หลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนกรมการ
ข้างหน้ามัน
ศูนย์
ปกครองกระทรวง
เจ็ด
ศูนย์หกศูนย์
มหาดไทย
เจ็ดแปด
หกหกเออ
นางสาวพิชย
ศูนย์
ออกศูนย์หกหก
รดาภูธร
ศูนย์หกหก
เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการกลุ่มงานบริหารทั่วไป
ไม่มันสิบ่ออกศูนย์หกบ่
จักแล้ว
สำนักการสอบสวนและนิติการ
ขอให้มีเก้าติดนะ เพราะว่าวิ่งเก้าไป
และหลักสิบเป็นผู้แทนภาคประชาชน
ติด ถ้ามันออกเจ็ดหกสิเฮ็ดจังไดล่ะสี่เจ็ดเก้า
นายพนมนาคแสง เจ้าหน้าที่ประสานงานทั่วไป
เอ้ย
สำนักงานตำรวจ
เป็นไปได้
เอาถูกบนถูกล่างค่ะท่านผู้ชมถูกบนถูก
และผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดี
มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว
ล่าง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
สาธุปูญาเด้อ ถือสองตัวล่างก่อนนะครับ
จ้าเด้อเด้อคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายาย
ขอให้มีเก้าก่อนนะ
คุณพ่อคุณแม่ตัวปัญหาปู่ย่าจ้า
เอามาแล้วครับผม มาแล้วมาแล้ว
ถือบนถือล่างเด้อ
นาทีระลึกครับผมเนาะสองตัวท้ายครับ
โอเค
หรือว่าเลขล่างครับผมเนาะ
อืม
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม
ให้ถือเด้อบนล่าง
ถือเด้อสาธุเด้อ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่ออก
เก้าสองหกสอง
ยังล่ะ หกเอ้า
หกสอง
สอง
โอ้
หกสองเย้
หกสองครับผม
ถือหวยแม่สว่างบ่
รางวัลเลขท้ายสองตัว
หกสองวะแม่
งวดวันที่สิบหก
แม่น
โอ้ยซื้อเก้าแม่รักเก้าแม่
กรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ถือหวยแม่สว่างบ่
เลขที่ออกหก
หกสองครับผมเนาะ
เย้ฮ่าฮ่าฮ่าหมดเลย
นี่ครับผม
เอานะ
เลขของพี่ใต้ครับผมเนาะ
รางวัลเลขหน้าสามตัว
สิบ่หนักเด้
ให้สองมาล่างครับผมมาสอง
รางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลข
หก
จริงๆ
ท้าย
สอง
ครับผมเนาะ
สองตัวออกไป
ให้สองมาล่างมาสอง
ห้าสิบ
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
จริงๆครับของพี่ต่ายครับผมออและแปลครับผม
เงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล
สามสิบ อันนี้ห้าสิบเนาะอันนี้
ห้าสิบ
เงินรางวัล
สามสิบแปดหมื่นแล้ว
สามสิบแปดแล้ว
รางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
แปดหมื่นแล้ว แปดหมื่น
อันประกับเนี่ยเรื่องสองหก
อันนี้ อันนี้สองหกอันนี้พี่อันกลับอยู่พี่
แปดหมื่น
แปดหมื่น
ถูกแปดหมื่นเจ๊แดง
อยู่ในนั้นอีก
ล่างหกสองถูกแปดหมื่น
อยู่ในสว่างอีกแสนหนึ่ง
โอ้ยผัดกันเนาะ
คือเกี้ยคักแค่บัด
เออได้ ได้ละแสนกว่าหรือสองแสนประมาณนี้ล่ะต้องไปเบิ่งอยู่ในนี่คำเดียว ได้สองแสนแปดแล้วกันท่านผู้ชมได้ขึ้นแล้ว เอากำไรข้างบนวันนี้
เอาบนเอาบน
อ้าวข่อยว่ามันข่อยสิตายเอารถ
นะคะ
โอ้ยซื้ออหยังมาซื้อหลายกระดอเลขแม่สว่าง
กรรมการเสี่ยงหลับที่หก
ซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีก
ได้หมายเลขหนึ่ง
หกหนึ่งหกสองแล้ว
กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน
แล้วว่าเขาเจ้าว่าเลขบ่มีหกมีหกว่าสั่นแต่ว่า
นายจตุริศจันทรการ
นี่เลข
ก็ซื้อไว้
กรรมการ
แต่
แตะก่อน
เจ้าหน้าที่
ว่าเขาเจ้า
พุ่นแล้ว
บริหารบริษัทสกายแคปิตอลกอล์ฟจำกัด
เลขข้างบนไม่มีหกข้างล่างไม่มีหกว่าสั่น
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ซื้อเบาๆสั่นข่อยก็ซื้อเบาๆได้มันได้ซื้อไปแล้วเนาะ
อ่า
หวยแม่สว่างวันนี้ หวยของอันคุณปานี่นั่น แห่งซีโตหนึ่งบ่ได้ลงคลิป
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลัก
หาหนึ่งหาสองหกหนึ่งหกสองสี่โตแม่ประหัด
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่
นี่ใส่
เพิ่นเพิ่งมาให้แม่ครั้งแรกนี่เลยบ่ได้ลงคลิปรอเบิ่งเพิ่นอีกสักก่อนไง
ได้หมายเลขสี่ กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
เออ เดี๋ยววันหน้าจังสิลงคลิปให้เบิ่งมันสี่โตหนึ่ง
นางสาวพิชยรดาพันธร เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการกลุ่มงานบริหารทั่วไป
หวยลาวเพิ่นก็เข้าบางมื้อก็เข้าบางมื้อก็บ่เข้านะ
สำนักการสอบสวนและนิติการ
มันเพิ่นก็ให้มา
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขลำดับต่อไปค่ะ
บ่ได้ลงคลิปเพราะว่าเพิ่นเพิ่งให้งวดแรก หาหนึ่งหาสองหกหนึ่งหกสองของเพิ่นคุณป่านนี้เนาะ
ถึงสุดได้แม่
นะ
ถูกกี่บาทแล้ว
สองแสนแปดแล้วค่ะ
สองแสน
ได้ลูกบอลหมายเลขประ
สองแสนแปด
ล่างถูกหกสองสองแสน
จำหลักร้อยนะคะ
แมน
และ
แปดแล้วครับผม
อยู่
กรรมการท่านสุดท้ายค่ะได้แก่กรรมการ
อยู่สว่างถึงสองแสน
โอ
หมายเลขหก้
บ้านเฮาถึงแปดหมื่น
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยเป็นผู้แทน
ล่างหกสอง
แต่ว่าเลข
สื่อมวลชน
ครับผมเนาะ
ลอตเตอรี่บ่น่าจะมีนะ
นายสุรเชษฐ์อัศวะเรืองอนันต์
รุ่นต่อครับผม
เรื่องลอตเตอรี่รุ่นลอตเตอรี่
รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ
ลุ้น
บ่น่าจะ
สื่อ
ต่อครับ
มีดอก
โฆษณา
มีแต่สาม
บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน
เอาข้างบนให้เก้าห้าเก้า
แมนบนหาเก้าเนี่ยบนน่ะ
ให้ได้เฮซะ
ได้ลูกบอลออกรางวัลท่านสุดท้ายค่ะ
ให้ได้เฮ
บนหาเก้าเนี่ยเด้อสาธุเด้อ
อยู่นี่หกสองบ่มีดอกเพราะว่าไปซื้อแต่สามแปดสามเก้า
ล่างออกหกสองไม่ถูกเลย
อ่าได้เดือนแล้วค่ะได้เดือนแล้ว
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำ
เอาเต็มเต็มรถเอาทั้งบนทั้งล่างรถ
อ้าข่อยซื้อเบิดหลายมีแต่หาสองในนี่
เมื่อประธานกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้
หาใบเอารถ
บ่
เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ
โอ้ย ไปเสี่ยงได้ญี่ปุ่นหาหาสอง
มาแล้วเนี่ยเงียบเงียบเงียบมาแล้วครับ
บอก
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเ
มาแล้วครับผมมาแล้ว
มีแต่เก้าสอง
พื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลัก
มาแล้ววันที่หนึ่งมาแล้วล่างออกหกสองครับ
ถูกบนถูกล่างนะคะ
รางวัลที่หนึ่ง
ขอมีเก้านะบนนะเพราะว่าวิ่งเก้าไป
งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ขอให้เก้าหาเอา
เลขที่ออก
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้าห้าสามศูนย์หนึ่ง
ห้าสามศูนย์โอ้ยอีกแล้ว
โอ้ ยห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
มาแล้วมักอยู่ดิ
ครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่ง
ถือบักเพิงยี่
งวดวันที่
โอ
นี่เท่า
สิบหกกรกฎา
เออ
้ย
คมพุทธศักราชสองพันห้า
ถือบักเพิง
สามศูนย์คอยก็มักอยู่ดิ
ร้อยหกสิบหก
บักเพิงบอกไปซื้อสวยๆเก้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์ตัวเก่าเนาะ
ห้าสามศูนย์
โอ้ ย
เบิดปีสามศูนย์น่ะ
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
ห้าสามศูนย์ก็มักอยู่ดิ
เออ
ห้าสามศูนย์เบิดปี
จักซื้อบ่ซื้อ
หนึ่ง
จักซื้อบ่ซื้อ
อ้าเดิน
ถือถือ
ต้องเบิ่งก่อน
ประตูเนาะ
เลขบักเพิง
หนึ่ง
มันซื้อ
โอ
หกเก้า
ตัวเดียว้เก้าสาม
ย
เก้าและ
ศูนย์
เอาสองตัวเด็
บ่
หกเก้า
สองตัวมันซื้อไว้สิบ
ห้า
หาโอ้
ตัว
บกันประตูเนาะ
ยติดหา
บกัน
เออ
ติดหาติด
เด้อสามศูนย์
บ่สันบ่กันอีน้อยก็แล่นไปซื้อน้ำก้นอีกอีน้อยก็สิได้อยู่
ศูนย์ คนซื้อสี่ศูนย์
บกันเด้อสามศูนย์น่ะ
อีน้อยบอกบ่ก็
ประหัด
รางวัลที่หนึ่งที่สอง
บ่กันสามศูนย์
ประหัด
โอ้ยเก้าสามศูนย์มาสว่า
ที่สี่ที่ห้า รางวัลข้างเคียงรางวัล
โอ้
คนซื้อสี่ศูนย์หาศูนย์หกศูนย์หลาย
ที่หนึ่ง พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง
หาศูนย์กับสี่
ห้าสามศูนย์
แต่มันบอก
ศูนย์คนซื้อหลาย
มันว่าซื้อไว้สิบตัว
และรางวัลเลขท้าย
เบิดปีแล้วคุณตูเนาะ
ได้พอว่าซั่นซื้อ
ครบ
สาม
ป้
ไปเส้นน้ำแม่เถี
ศูนย์น่ะ
าดหาศูนย์
ยนที่ให้มัน
จะ
ว่าเจ็ด
สามศูนย์
ให้ผู้
ศูนย์
ทั้งปีครับผม
ประธานให้ฝากอีกรางวัลสองครั้งค่ะ
มีแต่ศูนย์หก
โอ
โอ้
มัน
้
ย
ย
มันโทรไปบอกอีเหมียวซื้อเลขลอตเตอรี่ให้เก้าสาม
เก้าศูนย์ก็ซื้อ
ต่อไปจะเป็นการ
ศูนย์ให้กูนี่เด้อเหมียวว่าซั่น
ป้าดไปใดสิไปถือสามงวดที่
งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้า
โอ
เก้าสามศูนย์ครับผมพี่น้องครับผม
้
เก้าห้าสามศูนย์หนึ่งหกเก้าห้าสาม
เนาะ
หนึ่งหกเก้าห้าสามศูนย์ไม่ถูก
ศูนย์
อ่า
เลยแต่ว่า
หกเก้า
เลขวิ่งครับผมต้องเลขวิ่งมาตอนบ่ายครับผม
สองเก้า
หนึ่งสามครับผม
เลขไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยน่ะ
กันมันบ่
ครับผมเนาะ
หกเก้า
แต่มัน
มันมีหามีศูนย์นะตู่
มีเงินคือแตะเก่าก็สิได้หลายกล้าซื้อหลายอยู่เลขบ่บ่กล้าซื้อให้มัน
สามมันมาพา เจ้าได้ไปหลายปานใดเจ้าได้หลายปานใด
เพราะก็บ่มีเงิน ข่อยบ่ได้จักบาทข่อยซื้อแต่บักหำมันมันโทรให้ไปซื้อให้สวยๆนี่มันโทรเข้ามา
โอ้ ผีหน้าบอกมันเนาะผีหน้าบอกมันน่ะ
เออ มันเบ้าแต่เมื่อคืนนี่ซื้อเก้าสามศูนย์ตัวเดียวว่าซั่นมื้อเช้านี่
ก็มัน
มันกินข้าวแล้วมันก็ออกไปวันนี้มันโทรเข้ามาหาข่อยแม่หยังล่ะหำ
ข่อยมักอยู่เด้ อ๋อ
ไปซื้อเลขให้
ผู้ใดถึกแน่ค่ะท่านผู้ชมไปถึกแน่
เด้อว่าซั่นซื้อเลขเก้าสามศูนย์ให้แน่อัน
โอ
เลขสาม้ตัวร้อยคูณร้อยว่าซั่น
ย พอมีผีบ่าถึกเด้อสามศูนย์สามเที่ยล่ะ
ก็สิอีน้อยเด้อถือน้ำผู้หนึงอีน้อยบอกอีน้อยอีน้อยก็แล่นไปซื้อไปซื้อน้ำมันก่อนว่าซั่น
นะ ได้เทินมันอยู่ดอกเพิ่นเอ้าสรุปแล้วสองแสนแปดแต่ไปเบิ่งอีกที่หนึ่งว่าสิได้หลายปานใด
เออ อายุ
ดีใจกับท่านที่ถูกเสียใจกับท่านที่บ่ถูกเนาะ
ข่อยบ่ถือเลขจักเที่ยข่อยก็เลย
คันแม่นออก ไอเดือนอาจสิถูกโตดก็ได้เด้เลขมันสามห้าสามหนึ่ง
อืม
เออเลขเดือนสามห้าสามหนึ่ง อาจสิถูกโตดเดือนสกาวนะ โอ้ย ก็น่าจะออกสามศูนย์ห้าก็ได้นะ
เออ
สามศูนย์ห้าถือเบิดเจ๊แดงก็ถือ ถือเบิดสามห้าศูนย์นั่นน่ะ
ข่อยเลยไป แม่เถียงว่าขวาเส้นเลขกันเจ้าให้ลูกข่อยนี่เด้อมันโทรมาเดี๋ยวนี้
เอาท่านผู้ชมเอาไหมเอาไหม โอ้ย เออ
ข่อยเลยวางสิ
โชคดีค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งหวยผู้ใดถือแน่เดี๋ยวสิบอกให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
บอกไปเจ้านี่
ว่าท่านผู้ชมโชคดีวันหน้า วันนี้บ่โชคน้อยได้จักเท่าใด ได้ สิบตัวได้ทึนบ่ล่ะ
มันดีแล้วเด้อล่ะผู้ได้สิบตัวนั่น
ได้ทึนบ่ ได้ทึนบ่ เพราะเจ๊แดงก็ได้แต่ทึนทึนทึนล่ะค่ะซื้อเบิดหลายดิซื้อเบิดหลายดิเจ๊แดงน่ะ ได้ทึนได้กำไรบ่หลายซ้ำ อุ้ยไล่เบิ่งมื้อเช้านี้แล้ว อืม บ่ได้ทึน ก็สิได้กำไร ถูกไหม
หลักสามถือบักบ่ซื้อแต่สามศูนย์
เออแม่ก็มักอยู่ในสามศูนย์หันบ่ซื้อ
เนาะ แมนอยู่
มันน่าสิออกสามศูนย์ห้า เนาะสามห้าศูนย์ก็ได้หรือศูนย์สามห้าก็สิถูกคนอยู่
แต่ว่ากันแต่ว่าเลขนิ่งข่อยเขาได้สามกับหก
ไปไหนมาลูก เขาของไผกับเขา
หกหกสองถือหกสอง
ถูกอยู่ค่ะ หกสองก็ถึงหน่อยเดียวแม่สว่างแม่ถือน้ำเพิ่นสองแสน
ถือหลายอยู่ เลขสูตรไฟเด็กเขาเต็มเต็มแต่ว่าข่อยจับแต่สามศูนย์หกสองตรงๆเลย
บอกหกสอง ถูกน้ำมันเจ้สว่าง สองแสน บ้านเฮาแปดหมื่น ก็ได้ทุนค่ะท่านผู้ชม ได้ทุน บ่ได้กำไรหลายเด้อ เดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่ค่ะหวยแม่สว่าง เฮ้ยมันหลายโตโพดแต่ว่าก็ย้ำแล้วย้ำอีกเนาะ เอาท่านผู้ชมแค่นี้ละ